สวัสดีเจ้า สวัสดีเปื้อนๆทุกๆคนนะเจ้า วันนี้ป้าเอจะมาจวนเปื้อนๆทำกับข้าวนะเจ้า กับข้าววันนี้ป้าเอจะอ๊อกป๋า ปลากดนะเจ้า ปลากดอันนี้ป้าเอก็สับมาเรียบร้อยแล้วเจ้า อ๊อกป๋าแบบน้ำคลุกคลิกนะเจ้า เราใช้พริกสดเนาะ หอมแดงหอมขาว จะไข่ขมิ้นแล้วก็ถั่วเน่าแคบนี่นะเจ้า เดี๋ยวเราเอาไปตำเอาไปโขลกก่อนนะเจ้า ใส่กะปิเกลือปลาร้าสับให้นิดหน่อยนะเจ้า ผักเปิ้นเฮาก็จะใส่ผักชีใบเลื่อย ยอดขมิ้นเจ้าใบขมิ้นนะเจ้า บะเขือบะแขว้งนะเจ้า แล้วใส่ใบโหระพาให้นิดหน่อยนะเจ้า ไปไปเอไปขอตำน้ำพริกก่อนนะเจ้า ตำน้ำพริกเตรียมไว้ แล้วเราไปตั้งหม้อกันเลยเจ้า น้ำเพิ่นก็เดือดแล้วเนาะ เราก็เอาน้ำพริกนี่นะเจ้า ที่ป้าเอตำได้นี่นะเจ้า ลงไปละเลงในน้ำนี่เลย เสร็จเรียบร้อย เราก็เอาบะเขือนะเจ้า บะเขือที่เราซอยได้นี่ลงไปเลย บะเขือก็บะแขว้งลงไปก่อนนะเจ้า เพราะว่าเปิ้นจะเปื่อยค่อนข้างยากหน่อย ใส่ไปก่อนเลย เดี๋ยวใส่น้ำล้างโคกแค่หน่อยนะเจ้า ใส่น้ำล้างโคกนิดหน่อย รอน้ำมันเดือดก่อนนะเจ้า แล้วเราก็เอาปลาลงเนาะ ตอนนี้เราก็ใส่ผงปรุงรสได้เลยนะเจ้า ใส่ผงปรุงรสลงไป น้ำมันเดือดละ เราก็เอาปลาลงไปนะเจ้า ปลานี่นะเจ้า ลงไปเลย เราก็จะอบไว้นี่นะเจ้า แล้วก็ปิดฝาไว้ เดี๋ยวรอสักกำนะเจ้า พอตั้งหม้อไว้ประมาณสักห้านาทีแล้วนะเจ้า เราลองมาดูนะเจ้า โอ้ ปลาก็เริ่มสุกแล้วนะเจ้า เราเอาผัก ยอดผักขมิ้นนะเจ้า ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ ใบโหระพานี่นะเจ้า ใส่ลงไปเลย เราจะออกไว้ให้เปิ้นน้ำเปิ้นกุกกิกนะเจ้า นี่นะเจ้า อ๊อกปลากดก็แปลว่าสุกแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะเจ้า มาเจ้า อ๊อกปลากดก็เสร็จแล้วนะเจ้า มากินข้าวด้วยกันนะเจ้า สวัสดีเจ้า